สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ โหเทส ได้ละเซียมสี ยังไม่ได้ไปซื้อเลย ไอ้บ้องเซียมซีเนี่ย แหมเดี๋ยวก่อนนะยังมันจะมีคำพยากรณ์อะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยที่อาจารย์จะทำออกมาเนี่ย โอ้ไม่มีเวลานะเออในช่วงนี้ก็ติดในเรื่องของการดูดวง นะดูฤกษ์ดูยามต่างๆ แล้วก็ พิธีปลุกเสกนะ เออเครื่องรางของขลังเนี่ยไม่ต้องห่วงฉมังนักแล ขลังมากเลย เออคือถ้ามหายันชุดแรกเนี่ยหรือดวงนะโมพุทธายะรุ่นแรกๆเนี่ยนะ เออที่อาจจะอาจจะไม่ค่อยสวยนักในเรื่องของเส้น ต่างๆอาจจะไม่ค่อยชัดนะนะ เออแต่บอกได้เลยว่ารุ่นแรกเนี่ยขลังที่สุด <laughs> โอ้โห ข้ามวันข้ามคืนเนี่ย นะสามวันเลยมั้ง เออ นะในการปลุกเสกเนี่ยจะใส่ซองทำบุญให้หลวงพ่อมานู่นเนี่ยมาปลุกเสกเนี่ยเออเพราะฉะนั้นถ้าใครบูชาดวงนะโมพุทธายะรุ่นแรกของอาจารย์เนี่ยคุณจำไว้นะ คุณต้องบูชาให้ดีนะ นั่นน่ะขลังที่สุดแล้ว เออแต่มาอันนี้มาถ้ารุ่นหลังๆอ่ะแค่วันเดียว ไอ้รุ่นแรกนี่เล่นสามวันนะ เออลงมาแบบเอาให้แบบให้เต็มที่ไปเลยอย่างเงี้ยนะ อืม อันนี้นะเดี๋ยวต่อมานะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ขึ้นหนึ่งค่ำเดือน สิบสอง ปีค้านขาน ในวันนี้สามารถทำการมงคลได้ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆสามารถทำการมงคลได้ในวันนี้และในวันนี้กระซิบกระซิบเป็นวันที่ดีมากๆเอ่อเพราะฉะนั้นคุณพยายามคิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้ เอ่ออะไรที่ไม่ดีไม่ต้องไปคิดถึงมัน โชคลาภคุณจะเข้ามาหาคุณในเจ็ดวัน เอ่อมาจำไว้เลยนะ อันนี้นะครับในดวงชะตาก็ ก็ถือว่าขึ้นหนึ่งค่ำแล้วเข้าสู่เดือนสิบสอง เอ่อเดือนสิบสอง นะวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำคะนองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงเออสนุกกันจริง วันลอยกระทง นะ มามาดูดวง <laughs> เออนะ แหมถือว่าดวงชะตาในวันนี้เนี่ยนะครับดวงของทุกวันเกิดเนี่ย เปลี่ยนแปลงแล้วนะครับในวันนี้ เออเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แปลงสีฟันนะคนละอย่างไม่เหมือนกันดวงชะตาคุณเนี่ยก็ถือว่า กลับมาสู่จุดเริ่มต้น กลับมาสู่จุดเดิม นะ แบบว่า reset ตัวเองอะ ว่าชีวิตคุณเนี่ยตกจะไปอย่างไรต่อไป นะมันขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะดีก็ได้ ดีขึ้นรวยมีโชคลาภ ในช่วงเดือนนี้ก็ได้ บางคนอาจจะมีอุปสรรคก็ได้บางคนอาจจะ มีคู่ก็ได้บางคนอาจจะ มันแล้วแต่นะเออมันขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน นะครับในการพยากรณ์ใน YouTube เนี่ยว่าจะเป็นดาวจรหรือสิ่งใดก็แล้วแต่เนี่ย มันเป็นปลายทางนะครับมันไม่ใช่ต้นทางนะถ้าต้นทางก็ตรงพื้นดวงคุณน่ะ ว่าดาวไปอยู่ตรงไหนนู่นนี่นั่นนะพื้นฐานดวงเป็นอย่างไรบ้าง นะครับคุณเกิดวันอะไรกลางวันกลางคืน นะเออมันเป็นช่วงเวลาเนี่ยถือว่าสำคัญนะแล้วบางคนไปผูกดวงเนี่ยนะหลายคนที่อาจารย์มาดูดวงกับอาจารย์เนี่ยนะ เขาไปเอาดวงอะไรมาก็ไม่รู้ ลัคนาเปลี่ยนเคลื่อนทั้งสามสี่ราศีบางคนไปผูกผูกดวงกับโปรแกรมเว็บ คือคือไอ้เว็บที่เว็บทั่วๆไปเนี่ยนะ มันก็ต้องไปดูว่ามันตั้งค่าแบบไหน นะเป็นแบบ <laughs> ระบบไหนเออตั้งหลังเที่ยงคืนไหมหรือหกโมงเช้ามันมีนะบางโปรแกรมมันคือมันมันขึ้นอยู่กับโปรแกรมมาเป็นสำคัญนะ เออบางทีคอมมันอาจจะรวนๆก็คือถือว่ามันก็ใช้ได้ แบบยังไงอ่ะคร่าวๆอ่ะมันไม่ได้ละเอียดหรอก นะมันไม่ได้ละเอียดหรอกมันถ้าละเอียดคุณต้องมาผูกดวงชะตาอาจารย์นู่นนะเพราะดาวทุกดวงเนี่ยนะที่อาจารย์ผูกคุณเนี่ยทายบอกคุณไปเนี่ยตรงเป๊ะ หลายคนก็บอกว่าใช่ นู่นนี่นั่น นะเออถ้าคุณให้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจริงเนี่ยมันทายตรงอยู่แล้ว นะแต่ถ้าบางคนคุณจำไม่ได้หรือ อ่า ประมาณอย่างเงี้ย <laughs> มีนะ ประมาณประมาณเนี้ยไม่แน่ใจคือถ้าคุณให้ประมาณอาจารย์ก็พยากรณ์ที่คุณประมาณประมาณนะมันก็แบบอาจจะ ไม่ชัวร์อะไรอย่างเงี้ยนะเออแต่ถ้าเวลาตรงเป๊ะเนี่ยดีแน่นอน นะครับดวงชะตาส่วนหนึ่ง ผลบุญเนี่ย นะสำคัญด้วยนะบุญเนี่ยคุณต้องมีนะคือในช่วงจังหวะส่วนอย่างเช่นถ้าดาวพฤหัสมาเล็งคุณนู่นนี่นั่นมาทับเอ๊ะ บางคนบอกทับมานี่จะย้ายไปอยู่แล้วยังไม่มีอะไรดีเลยชีวิตเออมีเหมือนกัน นะแสดงว่ากรรมเนี่ยคุณมีมากกว่าบุญเนี่ย คุณก็ต้องพยายามเร่งสร้างนะ ถ้าคุณรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยคุณก็ต้องรีบเลย ทำบุญตามกำลังสวดมนต์นะถ้าคุณมีกำลังทรัพย์ไม่พอคุณเอาหนังสือสวดมนต์มาสวดเลย มาแน่นอนโชคลาภลอยของคุณเนี่ยไม่ต้องห่วง นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยบุญกุศลสำคัญนะครับ นะบางทีอาจารย์ก็ไม่อยากจะพูดว่า โอ้ยกรรมคุณเยอะเกินกรรมเยอะเกินผมไม่ไหวนะอย่าบางคนบอกโอ้โหอ้าวบุญน้อยเหลือเกินอะไรเงี้ยนะกรรมไม่พูดถึงบุญคุณน้อยเหลือเกินนะคุณต้องเร่งสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยถึงจะดี นะเออเพราะฉะนั้นนี่ก็ ฝากไว้นะพยายามสวดมนต์พระเข้าไว้ นะเป็นการดีในดวงชะตา นะอันนี้ ก็จะมาพูดถึงความฝันกันก่อน นะสำหรับผู้ที่ฝันใน ขึ้นหนึ่งค่ำเนี่ย นะครับตามความฝันเนี่ยก็ถือว่าฝันดีเสมอ นะครับเออถ้าฝันร้ายก็จะ บรรเทาเบาบางไม่ร้ายนะครับเท่ากับวันอื่นเนี่ยนะเออเพราะฉะนั้นก็ฝันให้มันดีเข้าไว้อย่าไปคิดมากต่อสิ่งใด นะดวงชะตาคุณเปลี่ยนแล้วนะคุณต้องสังเกตเลยนะว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปดวงคุณเปลี่ยนแล้ว ชีวิตคุณจะดีขึ้นไหม อาจารย์ไม่รู้หรอก <laughs> มาดวงคนแต่ละคนเหมือนกัน เออเอาดีที่เอาเอาดีแล้วกันเอาดีไปเออดีเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมา จะมาพูดถึงในเรื่องของ การนุ่งผ้าชุดใหม่ ประจำในวันจันทร์นะครับเออก็ถือว่า ท่านรักมากนะ สระหัวใหม่ในวันจันทร์มีลาภ ตัดผมใหม่วันจันทร์มีลาภ นะ ตัดเล็บวันจันทร์มีลาภทาน้ำมันในวันจันทร์ก็เจริญรูปงามดีแหมดีมากเลยเจริญรูปงามดีนะ เออ <coughs> อันนี้นะอย่างที่อาจารย์ได้เคยบอกคุณใช่ไหม เออขออภัยล่วงหน้าแล้วว่า สัปดาห์นี้เออจะไอซะหน่อย <laughs> เพราะคลิปที่สำคัญสำคัญอาจารย์ก็ได้บันทึกไปหมดแล้ว เออเสียงใสปริ้งไม่มีปัญหา นะเพราะฉะนั้นนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยก็จะมากินน้ำแข็งครับ ทำมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> พร้อมกินเอออดอยากปากแห้งมานานทรมานอยู่หลายวันเออความอยากหมากเนี่ยเหมือนลงแดงคนลงแดงอ่ะในความอยากหมากอยากกินกาแฟเย็นเออซื้อไอ้กาแฟ บดคั่วนะกาแฟคั่วบดเนี่ยนะเออมาสองถุงเนี่ยยังไม่ได้แกะเลย <laughs> คิดดู <laughs> เอออะไรเงี้ยอันนี้เราพอได้กินบ้างแล้ว นะเออเพราะฉะนั้นก็อาจจะกินไม่ ไม่นานหรอกนะเออถ้าอากาศมันเย็นมากๆก็ต้องไปกิน ร้อนนะเป็นธรรมดาใช่ไหมอันนี้ขออนุญาตกินก่อนนะเออจะได้ไอเออ โอ้ยร่างกายต้องการคาเฟอีนเออกิซิกิซิคาปูชิโน เลบาโต อาราบิกา มอคคา มอทรา กอซิลาเออแหมนี่มีความสุขจริงๆเลยนะ เออ happy happy แล้วเว้ยโอ้ย happy เว้ยมีความสุขเว้ยเออไม่สนใจแล้วละเรื่องกินถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะเรื่องกินถือว่าเป็นเรื่องใหญ่บอกไว้ก่อนนะ เออ อันนี้ <coughs> เดี๋ยวต่อมาเลยจะมาถึงเสียง เซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยนะให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ <laughs> แหมบอกเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่นะมิน่าละถึงได้อ้วนเอาอ้วนเอา เออใคร ใครส่งอะไรมาให้อาจารย์กินกินหมดเลยนะ เอออันนี้ สาธุพุทธสังมินาชาเลติพระศิวลีเถระพระอรหังสัพพะระพังประสิทธิเตระเมสาธุ วันนี้เป็นวันที่ดีขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกคน นะครับเริ่มต้นชีวิตใหม่ รวยนะบัดนี้เธอสาธุ ไม่รู้ละวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะเออได้ ซี เอ็ม ซี ใบที่ยี่สิบสอง โชคชะตาท่านในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับแต่ต้องปฏิบัติอย่างมีสติต้องมีสตังค์ด้วย แล้วก็ระมัดระวังการทำอะไรตามใจตัวเองมากจนเกินไปนะครับต้องระวัง แล้วก็สิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้จะดำเนินไปอย่างราบรื่นลื่นปื้ดลื่นปื้ดประสบผลความสำเร็จ ในเรื่องของความรักความรักของคุณเป็นช่วงเวลาที่ดี นะครับเออเพราะฉะนั้นคุณไม่ควรที่ทำอะไรซึ่งขัดศีลธรรมนะไม่ดีนะ เออในดวงชะตาเนี่ย คือมีหลายคนมาถาม เรื่องเศรษฐกิจเรื่อง จะอะไรต่างๆเนี่ยนะ คือเอาง่ายๆตั้งแต่ปีหน้าหรือปลายปีปีหน้าดีกว่าเออตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยเศรษฐกิจของเอเชียจำไว้ของเอเชียเลยนะไปปีสองปีนะดีมาก เออเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะลงทุนอะไรอยู่แถวแถวนี้ดีกว่าเอเชียอาเซียนดีที่สุด และต้องทำธุรกิจ นะกับประเทศที่ ปกครองด้วยระบอบกษัตริย์ นะ ก็จะดีขึ้น นะครับ ในเรื่องของธุรกิจเศรษฐกิจต่างๆ แต่เศรษฐกิจของทางอเมริกา เหนื่อยมาก สองปีเลยนะครับ ถ้าคุณจะไปลงทุนทำอะไรคุณจะต้อง แบบว่าต้องระวัง ที่สุดเลย ในเรื่องของการลงทุนนะครับคุณต้องแบบต้องอ่าระมัดระวังให้มากที่สุดอ่ะ เออเพราะว่าเศรษฐกิจมันมันหนักแล้วนะ ไม่ค่อยดีเลย นะครับเออสองปีสองปีแล้วนะของสหรัฐเนี่ยอันนี้ต้อง ระวังนิดนึงเพราะว่า เอออันนี้อันนี้พูดตรงๆนะเพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องของการลงทุนหรือหุ้นต่างๆเนี่ย เอเชียหรืออาเซียนดีที่สุด นะครับ โอเคอันนี้ ความรักผมนะต่อมาธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้ จะได้รับผลประโยชน์ผลกำไรที่ดี นะครับมาพูดถึงในเรื่องของการสมัครงานเนี่ยท่านจะต้องใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตน จะทำให้ท่านเนี่ยสมหวังดั่งใจมาพูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบของท่านก็ถือว่าดีเยี่ยม นะคะแนนสอบดีเยี่ยมแล้วก็ ดวงชะตาด้านสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยนะครับ สามารถรักษาให้หายได้เป็นปกติถ้าคุณไม่ปกตินะแต่คุณจะต้องดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ นะครับโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคทางเพศสัมพันธ์กระเพาะอาหารลำไส้แล้วก็โรคปอด นะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับในดวงชะตา เออเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณพยายามทำงานก็คือบางคนงานเยอะนะ เออคุณก็ต้องดูแลสุขภาพนิดนึงอย่าฝืนถ้าฝืนตัวเองมากไม่ดีอย่างอาจารย์เนี่ย ฝืนตัวเองไง เป็นปีๆอ่ะแต่ก่อนที่เดือนเดือนที่ผ่านมาเดือนสิงหามั้ง เออที่ป่วยเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ <laughs> คิดดูดิป่วย ป่วยทั้งทั้งครอบครัวอ่า ป่วยยันหมายันแมวคิดดูเนี่ยนอนซมกันหมดเลย <laughs> ขนาดนั้นนะฝืนไงนอนดึกนะเออนอนดึกอย่างเช่นทำคลิปเนี่ยดูดวงปีใหม่หกสิบหกเนี่ยก็ทำกลางคืนนะสองวันก็เสร็จแล้ว เออแต่ไหนจะแต่งรูปแต่งรูปอะไรต่างๆมานู่นนี่นั่นอีกนะ เออเพราะฉะนั้นทำให้คุณอย่างเต็มที่ไม่ต้องห่วง <coughs> นะเดี๋ยวจะมีคลิปพิเศษนะครับจะพูดถึงเฉพาะเจาะจง นะเออคุณก็รอติดตามในคลิป อ่าช่วงช่วงปีใหม่ได้นะเออ โอเคเดี๋ยว อันนี้ เราพูดถึงโลกการผ่าดาว today นะครับ แล้วในดวงชะตาสีที่ควรเว้นให้เว้นสีแดงแดงไม่ดีนะ สีที่ดีประจำวันก็จะมีเหลืองขาวม่วงสีส้มสีฟ้าเป็นต้น สีที่ดีสุดเลยในวันนี้ก็คือสี อ๋อ ไม่ดีบอกแล้วสีที่ที่ดีดีสุดก็คือสีม่วง ม่วงดีสุด นะ สีรองก็ส้มก็ได้ เขียวก็ได้ นะครับแหมพูดถึงสี โอ้โหแหม ลุงศักดิ์ลุงศรีเนี่ยนะเออลุงศักดิ์ศรีเนี่ยโอ้โหยังกระแสฮิตอย่างต่อเนื่อง นะ คือแหมไม่มีหรอกครับไม่มีใครเขาชอบความรุนแรงหรอกเออนะแต่ว่าที่เขาไปทำเพื่อสั่งสอน เพราะอะไรร้องทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องร้องในสิ่งที่มีประโยชน์ ที่มีต้องวงเล็บนะวงเล็บเออวงเล็บมีประโยชน์นะ ไม่ใช่ว่าอะไรที่เขานู่นนี่นั่นขัดหูขัดตาไปพูดพูดบันบันความบันเทิงตลกขบขำเออคุณจะไปเอาอะไรมากมายขนาดนั้นมันคือความบันเทิง นะมันก็เปรียบเสมือนเรื่องไม่จริงอะนู่นนี่นั่น นะหรือไม่จะต้องให้เขาขึ้นเหรอโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่นะเออเพราะฉะนั้นถ้าคุณร้องมีประโยชน์เนี่ยไม่มีใครเขาว่าหรอกแต่ที่เขาหมั่นไส้ก็ไม่พอใจนะว่าคุณร้องแหม ทุกอย่างเลยสักกระเบือยันเรือรบ นะไม่ชอบความรุนแรงโถดัดจริตคือคุณลองมองย้อนอดีตสิ นี่ก็ไม่อยากจะพูดนะคือลองลองมองมองย้อนอดีตสิก่อนแปดปีที่ผ่านมาเป็นไง การเมืองไทย ใครเป็นม็อบม็อบมันรุนแรงไหม ไม่ว่าจะสีอะไร นะ มาจากเหลืองแล้วมาอะไรนะกปปสใช่ไหม เออนู่นนี่นั่นเนี่ยโอ้โหรุนแรงไหมนะครับ รุนแรงไหม เออมันแรงอยู่แล้ว แล้วจะมาพูดนู่นพูดนี่พูดนั่น เอาเถอะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมเข้าไว้ดีสุด นะครับนะเออเพราะฉะนั้นใช้ธรรมะข่มใจนิ่งๆเข้าไว้ นะ โอเคอันนี้เดี๋ยวมีคนสายเข้าอีก แหมคนมันฮอตก็อย่างเงี้ยแหละนะคนมันฮอตสายเข้า อันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ อ่าสีผมนะทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ทิศเหนือเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับในดวงชะตา เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมาพูดถึงในเรื่องของ อืมคนที่ไม่ดีก่อนคนเกิดวันอาทิตย์ ให้ระวังไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกนะครับนู่นนี่นั่นนะในดวงชะตาคุณต้องระวัง คนดีสุดคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์นี่คุณจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จและคุณจะได้อย่างเต็มที่ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับเออได้อย่างเต็มที่นะ ต่อมา คนเกิดวันจันทร์ คุณจะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อสื่อสารต่างๆนะครับก็จะพูดได้ยาวพูดได้เยอะพูดดี ต่อมาคนเกิดในวันอังคารให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพ โรคพยาธิต่างๆนะเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้กล้ามเนื้อ การผ่าตัดต้องระวัง ต่อมาคนเกิดในวัน พุธกลางวันคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีมีเงินมีทองประสบผลความสำเร็จนะ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางคืน นะคุณต้องใช้ความอดทนความขยันขันแข็งให้มากถึงจะดีนะ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์คุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับเอ่อในดวงชะตา เดี๋ยวกินน้ำเย็นก่อน อ่า เวลากินนะ เวลาคุณกินกาแฟเนี่ยนะถ้าคนกินเป็นเนี่ย อย่าเพิ่งรีบกลืน เออ อมไว้สักนิดนึง นะ หรือสอดไว้ใต้ลิ้น โอ้โห เข้ากระแสเลือด ปิ๊ดปิ๊ด <laughs> อันนี้ ต่อมาเลยนะ อืม ก็ ไหนเนี่ย สุกบอกไว้เนี่ย สุกดีนะ เออ ก็ครบแล้วนี่ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้มาพูดถึงดวงดาว นะครับ โอ้ย ยิ้มละยิ้มละลื่น อาจารย์ดูเป๊ะๆมั่นอยู่แล้ว วันนี้เป็นวันดี นะครับ เข้าวัดทำบุญสวดมนต์พระปฏิบัติธรรมจะเป็นมงคลในดวงชะตานะครับ ถ้าคุณจะตั้งจิตอธิษฐานอะไรก็แล้วแต่คุณจะประสบผลความสำเร็จมีโชคลาภในเจ็ดวัน อันนี้แน่นอนเลยในดวงชะตาคุณนะ โอเค เพราะฉะนั้นมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษ ชาวราศีเมษถือว่าการงานดี สมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จ ดาวประจำตัวมีเกณฑ์การเดินทางนู่นนี่นั่นอยู่แล้ว ความรักดีมีความสุขนะครับ การเงินก็มีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้าม แต่คุณก็จะรับกลับเข้ามาด้วยเช่นกันนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยถือว่าชะตาชีวิตของคุณเนี่ยนะครับ ในด้านของการงานเนี่ยไม่ต้องรีบร้อนไปเรื่อยๆ นะครับ เออ ในด้านของการเงินการทองเนี่ยคุณก็จะมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะ แต่ชะตาชีวิตของคุณเนี่ย ช่วงเดือนนี้ดี มีมีกินมีใช้ไม่ลำบากแน่นอนนะครับ <coughs> เริ่มไอได้ไหม ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยในด้านของการงานของคุณเนี่ยวันนี้มั่นคงดีความรักมีความสุข นะครับ การเงินก็ถือว่ามีเงินเข้ามาดีในดวงชะตา นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่าการงานของคุณเนี่ยไม่ต้องรีบร้อน ระวังสุขภาพนิดนึงอยู่ดีก็ไม่สบายนู่นนี่นั่นนะครับ เอ่อ ในด้านของการเงินการทองเนี่ย ก็มีรายจ่ายนะ เข้าบ้านนู่นนี่นั่นดีในดวงตาแต่ก็จ่ายแหละเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ ได้ระวังญาติพี่น้องไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับ ส่วนความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับ ดาวประจำตัวอยู่ภพสาชา นะ วันนี้ของคุณเนี่ยโลกออนไลน์โซเชียลไม่ค่อยดีนะ เพราะฉะนั้นอยู่นิ่งๆเขาไว้ดีที่สุดในวันนี้นะครับ ส่วนด้านการเงินการทองของคุณเนี่ยนะ เออก็ถือว่าการเงินของคุณเนี่ยก็ถือว่า ก็จะมีรายจ่ายนะเกี่ยวข้องกับภาษีสังคมต่างๆ แต่คุณก็จะได้รับกลับเข้ามาด้วย ส่วนความรักคู่ครองเป็นคนที่ขยันขันแข็งดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน <coughs> ชาวราศีกันเนี่ยดวงคุณเนี่ยนะครับ หลายคนบอกโอ้ย เหนื่อยจังเลยนู่นนี่นั่นยังไม่มีอะไรดีขึ้นนะ คุณจะก็จะเริ่มดีขึ้นแล้ว แต่คุณก็จะมีคู่แข่ง ให้ระวังในเรื่องของการถูกขัดผลประโยชน์นู่นนี่นั่น ชะตาชีวิตคุณจะได้จากในเรื่องของการงาน นะครับ เออ เงินก็ตามมาดีด้วย ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยดีมาก ถึงแม้จะมีปัญหาอุปสรรคที่ต้องแก้ไขนู่นนี่นั่นคุณก็ต้องทำให้ดีขึ้น นะครับ เออ การงานเนี่ยจะมาหาคุณเองไม่ต้องห่วงอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิกชาวราศีพิจิกในชะตาชีวิตของคุณเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยนะครับเออทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็มีโอกาสประสบผลความสำเร็จคาดการอะไรก็แม่นยำการเงินก็มั่นคงดีในดวงชะตา นะครับนู่นนี่นั่นนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ธนูเนี่ยดวงคุณเนี่ยนะครับเป็นคนที่รักครอบครัวดีนู่นนี่นั่นโชคลาภคือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยคุณก็เริ่มเติบโตขยับขยายดีขึ้นแล้ว นะครับตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปเลยนะก็คือปลายเดือนตุลานี่แหละชาวราศีธนูเนี่ยบางคนก็บอกว่าบ่นว่างานยังไม่มามามาแน่ไม่ต้องห่วง นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกรชาวราศีมังกรถือว่าดวงคุณเนี่ยจะมีโชคลาภดีในดวงชะตาการงานก็ถือว่าดีนะครับ เออแล้วก็ <coughs> ก็ต้องระวังในเรื่องความเสียหายด้วยเช่นกันฟืนไฟ อย่างที่บอกนะการเงินต้องขยันหาให้มาก ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมเนี่ยถือว่าชะตาชีวิตของคุณในช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจร้อนลมมีเกณฑ์การเดินทางนู่นนี่นั่น นะครับการเงินของคุณเนี่ยมั่นคงดีนะส่วนด้านการงานก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือการเดินทางด้านการงาน นะครับชีวิตก็จะเริ่มค่อยๆดีขึ้น ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนชาวราศีมีนถือว่าชะตาชีวิตของคุณเนี่ยในด้านของการงานมั่นคงสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม นะครับการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนไกลก็ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุไว้ด้วย นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยโอเคนี่ครบแล้วสิบสองราศีนะครับเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติม นะว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นะเออเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะอาจารย์จะทำคลิปล่วงหน้าไว้ให้ นะครับรายวันเนี่ยนู่นนี่นั่นแล้วคุณก็มาดูเอานะเออเจอบางทีบางวันก็อาจจะไม่ได้ทำนะ เออเพราะงานเยอะนิดนึง เพราะรู้รู้ว่า งานจะถล่มทลาย <laughs> จะมางานเยอะ ชุบ ใบที่หนึ่ง นะครับ ครับ ใบที่สอง ชึบใบที่สาม โอเคให้เวลาสิบวิเจ๊งหอซาสีหอชิบเปิดก็จับพอเลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ครับ Judgment นะครับคือดวงชะตาของคุณชีวิตอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะ การงานก็อาจจะมีเกณฑ์การแก้ไปแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับนู่นนี่นั่นส่วนการเงินเนี่ยคุณก็จะมีผลกำไรที่ดีเข้ามา ส่วนด้านความรักมีโอกาสได้พบรักแบบกระทันหัน ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ปั๊บ หกถ้วยนะครับคือในดวงชะตาของคุณเนี่ยก็ถือว่าการงานที่เกี่ยวข้องกับเด็กสตรีของสวยของงามดีเสื้อผ้าหน้าผมดีการเงินก็มีรายรับเข้ามาเป็นปกติ ส่วนความรักมีโอกาสได้พบมิตรเก่ารวมถึงคนรักเก่าด้วย ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สามคุณได้ครับ แปดดาบ แล้วให้คุณระวังในเรื่องของการอุปสรรคปัญหาต่างๆ มีแรงกดดันในเรื่องของการค้ำประกันนู่นนี่นั่น การเงินก็อาจจะติดขัด ส่วนความรักก็จะมีปัญหาอุปสรรคด้วยเช่นกันนะครับ โอเคนี่ครบแล้ว สิบสอง ราศี ถ้าท่านใดสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกด subscribe กดกระดิ่งนะ กดแจ้งเตือน นะครับ หรือถ้าใครจะกดกดขอบคุณสนับสนุนช่องให้กับอาจารย์ก็ได้ นะ เออ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะครับ ร่ำรวยเงินทองทุกคนวันนี้เริ่มต้นที่ดี จำไว้คิดดีทำดีรวยนะครับ